สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ญาญ่าการ์เด้นที่น่ารักทุกท่านนะคะ ญาญ่าการ์เด้นพิกัดตลาดต้นไม้สวนด่านเกวียนนครราชสีมา เบอร์โทร ศูนย์ หก สี่ สี่ เจ็ด แปด เจ็ด เก้า เก้า ห้า ไอ ดี ไลน์ เอ็น ยู ที สอง สี่ ศูนย์ แปด สอง ห้า ค่ะ ขอให้เลี้ยงไม้อย่างมีความสุขนะคะ ขออนุญาตคั่นสักครู่นะคะ วันนี้นะคะนุชก็มีผลิตภัณฑ์ดีๆนะคะ ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่ช่วยในการดีท็อกซ์นะคะ ช่วยสลายไขมัน ล้างสารพิษในลำไส้นะคะ ตัวนี้มีชื่อว่าสมุนไพรช่อฟ้านะคะ เขาเป็นสินค้า โอท็อป นะคะ เป็นสมุนไพรล้วนๆ มีสมุนไพรทั้งหมดด้วยกัน แปด ชนิดนะคะ เป็นตัวช่วยดีท็อกซ์สำหรับใครนะคะที่ไม่เคยดีท็อกซ์เลยนะคะอ่าหรือว่าท้องผูกนะคะ ขับถ่ายยากนะคะ คุณพ่อคุณแม่ที่อายุเยอะระบบเผาผลาญพังนะคะอ่าแนะนำเลยค่ะ แล้วก็สามารถดื่มได้ตั้งแต่เด็กอายุ เก้า ขวบขึ้นไปนะคะ สามารถดื่มได้ คุณพ่อคุณแม่อายุ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ นะคะ ก็สามารถดื่มได้เหมือนกันนะคะ ดื่มเพียงหนึ่งแก้วก่อนนอนเท่านั้นนะคะอ่าถ้าใครที่ มีธาตุหนักนะคะ ก็คือขับถ่ายยากนะคะ ให้ดื่มเป็นหนึ่งแก้วใหญ่เลยนะคะ แต่สำหรับใครที่ธาตุเบานะคะ อยากดื่มนะคะ ก็ดื่มเพียงแก้วเล็กๆนะคะ เป็นแก้วเป๊กนะคะ หนึ่งห่อนะคะ จะดื่มได้นาน สองถึงสาม สัปดาห์กันเลยนะคะ สุดคุ้มค่ะ เพียงห่อละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ มีค่าจัดส่งอยู่ที่ ห้าสิบ บาทค่ะ เราจัดโปรโมชั่นนะคะ สี่ห่อหกร้อยบาทนะคะ สำหรับโอนนะคะ จัดส่งฟรีค่ะ แต่ถ้าให้เก็บปลายทางนะคะ ก็จะบวกเพิ่ม ยี่สิบ บาทนะคะ เป็น หกร้อยยี่สิบ บาทค่ะ สมุนไพรตัวนี้นะคะ เป็นสมุนไพรล้วนๆเลยนะคะ เป็นสินค้า โอท็อป มีสมุนไพรด้วยกัน แปด ชนิด อ่า ตัวนี้เป็นแบบใช้ต้มดื่มนะคะ ก็คือให้เรานำสมุนไพรทั้งหมดนะคะ เทใส่ในถุงต้มนะคะ ตัวนี้เขาจะแถมถุงต้มให้ด้วยนะคะ คือสะดวกมากยิ่งขึ้นนะคะ เทสมุนไพรทั้งหมดนะคะ ใส่ในถุงต้มแล้วนำไปเคี่ยวนะคะ ไปต้มน้ำเดือด อ่า ใช้น้ำอยู่ที่ สามลิตรครึ่งนะคะ แต่ถ้าเราอยากได้น้ำที่เข้มข้นนะคะ ให้เราลดปริมาณน้ำลงนะคะ อ่า เคี่ยวนาน ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีค่ะ หรือว่าจะเคี่ยวนานกว่านั้นก็ได้นะคะ ยิ่งถ้าเราเคี่ยวนานนะคะ เราก็จะได้ตัวสมุนไพรที่เข้มข้นยิ่งขึ้นนะคะ อ่า หลังจากที่ อ่า ได้สมุนไพรแล้วนะคะ เราจะรอให้เขาเย็นนะคะ เย็นแล้วถึงจะนำมากรอกใส่ตู้เย็นนะคะ ไว้ดื่มเพียงหนึ่งแก้วก่อนนอนเท่านั้นนะคะ หลังจากนั้นนะคะ หลังจากที่เราดื่มไปแล้วนะคะ หกถึงแปด ชั่วโมงนะคะ สมุนไพรเขาก็จะทำงานนะคะ ออกฤทธิ์ได้ดีมากเลยนะคะ ค่ะ ตัวนี้นะคะไม่เพียงแต่จะช่วยดีท็อกขับของเสียออกแล้วนะคะ ก็ก็ยังมีผลพลอยได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นพุงยุบน้ำหนักลดนะคะ อาการปวดหัวปวดไมเกรนเหล่านั้นนะคะ ก็จะหายไปนะคะสำหรับใครที่พุงหนาขาใหญ่ก็จะช่วยสลายไขมันได้เป็นอย่างดีนะคะ แต่ถ้าสำหรับใครที่ไม่ต้องการที่จะให้น้ำหนักลดนะคะ ก็ให้ทานอาหารได้ตามปกติเลยนะคะ ไม่ต้องอาควบคุมในเรื่องของการทานอาหารนะคะ แต่ถ้าใครนะคะอยากต้องการที่จะให้น้ำหนักลดนะคะ ก็ ต้องช่วยในการควบคุมอาหารด้วยนะคะ ก็คือทานในปริมาณที่น้อยลงนะคะ แล้วก็งดพวกของหวานของมันของทอดนะคะ ตัวนี้ราคาจะอยู่ที่ห่อละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ ดื่มได้นานค่ะ สองถึงสาม สัปดาห์นะคะ คือว่าสุดคุ้มมากเลยนะคะ ดื่มกันได้ทั้งครอบครัวเลยนะคะ ตอนนี้จัดโปรโมชั่นนะคะ สี่ห่อหกร้อยบาท จัดส่งฟรีนะคะ แต่ถ้าอยากได้ในราคา ถูกๆนะคะ สิบห่อนะคะ เรามีเรทราคาส่งนะคะ อยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทนะคะ ถ้าเก็บปลายทางก็ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ บาทค่ะ ดื่มได้นานนะคะ แล้วก็ดื่มกันได้ทั้งครอบครัวกันเลยนะคะ ค่ะ อี พี นี้นะคะ พบกับไม้ประดับ ที่หายากอยู่ตัวหนึ่งนะคะ ตัวนี้น้องมีชื่อว่าโพแดงแคระนะคะ ไม้ประดับตกแต่งสวยๆเลย สีแดงๆค่ะ สีแดง อ่ะแล้วก็บางบางต้นนะคะ เขาก็จะอ่าเหมือนจะเป็นอ่า ด่างนิดๆนะคะ ก็แล้วแต่ว่าเขาจะได้แสงประมาณไหนนะคะ อันนี้ก็จะออกเป็นแดงเข้มค่ะ ถ้าเป็นไซส์นี้นะคะ ถ้าเป็นไซส์นี้จะอยู่ที่กระถางละ แปดสิบ บาทนะคะ จากปกติ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ให้เพียง แปดสิบ บาทเท่านั้นนะคะ ส่วนไซส์นี้อยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบ ค่ะ ให้เพียง หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ อ่า ฟอร์ม แปดสิบ บาทนะคะ จะมีว่างอยู่ที่ สาม กระถางเท่านั้นนะคะ มีว่างที่ สาม กระถาง ส่วนไซส์ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะคะ จะมีว่างอยู่ อ่า หก กระถางนะคะ มีว่างอยู่ที่ หก กระถางนะคะ อ่า ตัวนี้ก็จะออกเป็น เป็นเหมือนสองสีนะคะ เป็นเหมือนสองสี อ่า อันนี้ก็จะออก อ่า สองสีแต่ว่าจะเขียวขึ้นมาหน่อยนะคะ อ่า เหมือนด่างๆ เขียวๆขึ้นมาหน่อย ตัวนี้ก็สองสีค่ะ อันนี้ก็จะสี สวยไปอีกแบบนะคะ สีสวยไปอีกแบบ นี่สวยๆเลย ตัวนี้จะอยู่ที่ราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทค่ะ เป็นฟอร์มกระถาง สี่นิ้วนะคะ สวยมากค่ะ สวยมาก ตัวนี้ ตัวนี้ก็สวยค่ะ ตัวนี้ก็สวย นี่ อันนี้ก็จะมีว่างอยู่ที่หกกระถางนะคะ กระถางละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ไม้ประดับตกแต่งนะคะ โพแดงแคระหายากค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้ด้วยค่ะ หากชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ